ตัวนู้นด้วย ตรงนี้มา เลย อ่ะ แย่ง อ้าว ตรงนู้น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  ไม่ให้ตรงนู้นจับตรงนู้น อ้าวให้พลอยให้ โอเค แตก ช้างขี้แตก มันกินเยอะเหรอ เออมันกินเยอะเลยฉี่แตก โอ้ย เยี่ยวเยอะมากเลยเนาะ ป้าป้าป้า มาเร็ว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  จับดีๆจับดีๆจับให้มั่น จับให้มั่น นั่นแหละก้าวทีละก้าวจับให้มั่นนั่นแหละ ข้าม ก้าวก้าวจับก้าวจับ จับไว้ จับบนดิจับบน ไม่จับข้างบนล่ะจับเนี่ย จะอยู่กว่าเอา ไป มาแล้ว จับให้มั่น ตามองตามือจับ เท้าเดิน มา นั่นแหละเดินไป เดินมา เดินมาแล้ว มีสมาธิดิตั้งใจดิ จับดีๆมือจับดีๆมือจับดีๆพลอยทำได้อยู่แล้วพลอยทำได้อยู่แล้วข้ามมาแล้วก็กอดต้นไม้ไว้ กอดต้นไม้ไว้จับไว้ดีนั่นแหละเหยียบเดิน จับดีๆนั่นแหละ มั่นใจไม่ต้องกลัว มา มาแล้วมาแล้วเร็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 ว มีสมาธิดิมีสมาธิ สมาธิ จับไว้ ขาก้าว ตามมาพลอยแล้ว พี่ก็ทันแล้ว ไม่วอกแวกมีสมาธิ ปึ๊บ มา จับสองมือ แล้วแล้วพาเพื่อนมาอ้าวนิดเดียวถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วก็นั่งลงนั่งลงหย่อนขาลง หย่อนขาลง จับไว้ นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆนั่งลงหย่อนขาลงนั่นแหละโอ้เก่งลงเองด้วย เก่งมาก ไป แคมปิ้งแคมปิ้ง เทคโน มัมกันมัมลูก อร่อยไหม
ฟ้า สองแถว
ไหนรถไฟฟ้าสองแถวที่ไหนรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า